เรามากับทุนห้าร้อยตอนนี้ขึ้นพันพันแล้วนะทุกคนไวมากเลยนะกำไรพันกว่าบาทแล้วไปต่ออืมอืมดอกนี้ได้ไปสามสวัสดีครับวันนี้อยู่กับมัดพารวยอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Wild Bandito นะวันนี้เรามาในทุนห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะทุกคนมาเริ่มง่ายๆที่ bet ห้าเลยนะไป Q มาก่อนเลยสิบไปต่อโอ้ไหลต่อคูณสี่แล้วนะคูณสี่แล้วแล้วไปต่อด้วย K กับ A ไปอีกแล้ว Y ต่อโอ้โหแล้ว J มาอีกคูณจบที่คูณแปดดอกนี้ได้ไปสามร้อยสองบาทนะสามร้อยสองบาทและ scatter มาให้ลุ้นจะมีไหลลงมาไหมโอ้โหแล้ว scatter เข้า scatter เข้าแล้วว่ะทุกคน scatter เข้าแล้วนะลืมบอกนะว่าเราอยู่ในเว็บเจ็ดห้าห้านะทุกคนเว็บนี้เขามีโปรสำหรับเข้า scatter เองรับโบนัสไปเลยยี่สิบเท่าของ bet ที่กดนะแค่เพียงคุณแคปหน้าจอส่งหาแอดมินได้ไปเลยยี่สิบเท่าของ bet ที่กดรับได้วันละสามรอบนะแต่ J มาไปต่อ Y ไหลต่อหรือเปล่า Y ไปอีกไหลต่อด้วย J สิบมาต่อ Q มาไหมโอ้โห Q ไม่มา K มาอีกไปต่อไหลยาวไหลยาวๆคูณเก้าแล้วนะโอ้โหเสียดาย Q นะดอกนี้ได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะเหลืออีกเจ็ดหมุนนะทุกคนเหลืออีกเจ็ดหมุนนะจะได้เท่าไหร่ตอนนี้อยู่ที่คูณเก้าแล้วนะไปกันต่อและเว็บเนี้ยเขามีโปรสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะทุกคนใครที่ตามเข้ามาเล่นนะรับแค่ฝากห้าสิบบาทรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทสำหรับคนทุนน้อยนะหรือหนึ่งร้อยรับสองร้อยก็มีนะทุกคนดอกนี้ได้ไปร้อยแปดสิบสี่บาทนะและสิบมาโอ้แล้วมาวายโอ้โหหมดหน้าคิวมาต่อไหลอีกโอ้โหดอกนี้ได้ไปสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเปิด auto ไปเลยสิบทีนะทุกคนเปิด auto ไปจะได้หรือเปล่าเปิด auto โอ้ยแล้วมาต่อเคลงไหมโอ้โหแล้วเคลงมาวายไปต่ออืมไม่ไหลดอกนี้ได้ไปหนึ่งร้อยสองบาทนะหนึ่งร้อยสองบาทเรามาทุนห้าร้อยตอนนี้ขึ้นพันพันแล้วนะทุกคนไวมากเลยนะกำไรพันกว่าบาทแล้วไปต่ออืมอืมดอกนี้ได้ไปสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะอีกสามทีเปิด auto อีกสามทีขยับ bet ดีกว่าโอ้โหแล้ว scatter ลง scatter ลงอย่าลืมนะแคปหน้าจอหาแอดมินรับโบนัสไปเลยยี่สิบเท่าของ bet ที่กดนะไปกันต่อ A มาก่อนเลยหนึ่งทีไปต่อได้สิบไหลต่อหรือเปล่าไม่ไหลนะ จะได้เท่าไหร่รอบนี้ วายสองตัวไปต่อ อืม ตอนนี้อยู่ที่คูณห้าแล้วนะ อยู่ที่คูณห้าแล้วจะขึ้นคูณเท่าไหร่รอบนี้ สิบไปต่อสวยแล้ววายมาสามตัว อืม ไหลต่อ โอ้โห เสียดายเคนะ เสียดายเคมากเลยนะ ดอกนี้ได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท อีกแปดทีจะได้เท่าไหร่ จะเกลือหรือเปล่า จะคุ้มหรือเปล่า โอ้ยไปต่อเลย อีกเจ็ดที อยู่ที่คูณสิบเอ็ดแล้วนะ คูณสิบเอ็ดแล้วนะทุกคน ไปแล้ววายสองตัว ไปต่อ ไหลต่อไหม โอ้โห ไม่ไหลนะ คูณสิบสามแล้ว และฟรีในฟรีหรือเปล่า อุ้ยเลยไปตัวหนึ่ง ลุ้นต่ออีกสองช่อง ลุ้นต่ออีก มาไหม มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มา และไหลต่อ โอ้ย เกือบฟรีในฟรีนะทุกคน เกือบฟรีในฟรีนะ และคิวมาโหวายสามตัวอย่างนี้ ไปเต็ม ไปต่อ สวย ขึ้นคูณสิบเจ็ดแล้วนะ คูณสิบเจ็ดแล้วอีกสามทีนะ จะได้เท่าไหร่ ไป ไปต่อเลย นั่นแหละ ไหลต่อไหม ไหลต่อสวย ไปต่อหรือเปล่า ไหลต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหลนะ รอบนี้ได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท อีกสองที อีกสองทีนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ลง จบที่คูณสิบเก้ารอบนี้ หนึ่งพันเจ็ดสิบบาทกับสิบสองหมุนนะ เจมา วายไปต่อ และเคมาอีก โอ้โห แล้วไหลย่อ ไหลต่อยาวๆ โอ้โห ดอกนี้ได้ไปสามร้อยบาทถ้วนนะทุกคน สามร้อยบาทถ้วน ไปขยับ bet เลยดีกว่า ไปที่ bet สิบ auto ไปเลยสิบที โอ้โห แล้ว scatter เข้า scatter เข้าอีกแล้ว ขยับ bet ปุ๊บ scatter เข้าเลย อย่าลืม cap หน้าจอไปรับโบนัสแก่แอดมินนะทุกคน ยี่สิบเท่าของ bet ที่กด รับได้วันละสามรอบนะ รอบนี้จะได้เท่าไหร่กับ bet สิบนะทุกคน ไปต่อเลย และเคมาวายต่อ นั่นแหละสวย ไหลต่อไหม โอ้โห เสียดายคิว คิวไม่ลงนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสี่นะ จะขึ้นคูณเท่าไหร่ สิบมา เจมาไหม โอ้โห เจไม่ลง เจไม่ลงนะ ไปต่ออีกหกหมุนนะ อีกหกหมุนตอนนี้อยู่ที่คูณหกแล้วนะ คูณคูณเจ็ดโอ้โหสิบไม่ลงนะ ช่องสองขาดสิบช่องสองนะ เมื่อกี้ไม่งั้นไหลต่อเลย และเอมาวายสองตัว นั่นแหละสวย ไหลไหมนั่นแหละไหลต่อ โอ้โห แล้ววายสามตัว อืม แล้วไปต่อสวยไหลอีก อืม เสียดายนะ scatter อยู่ข้างบนตัวแรกนะ ไม่ลงนะ ดอกนี้ได้ไปสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะ อีกสี่ทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปถอนแล้วนะทุกคน กำไรขึ้นมาเยอะเลย กำไรสามพันแล้วนะ ไปต่อเลย โอ้โห แล้วฟรีในฟรีว่ะ ฟรีในฟรีว่ะ ได้หมุนเพิ่มอีกสิบสองหมุนนะทุกคน อีกสิบสองหมุนนะ ไปกันต่อเลย นิ่งเลย นิ่งเลย ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบห้าแล้วนะ นิ่งเลย และไปก่อนเลย โอ้โห ไม่ไหลนะ ไม่ไหลเลย พอได้สปินเพิ่มไม่ไหลเลย ไปต่ออีกเจ็ดที ไปก่อนเลยหนึ่งที อืม วายไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบเจ็ดนะ ก็อีกหกทีนะ จบนี้เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ แล้วเกมมาไหลต่อด้วย A โอ้โห แล้ว Y มาเต็ม ตอนนี้ขึ้นไปคูณยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน ขึ้นไปคูณยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อมา โอ้โห ยี่สิบสามไม่ต่อ เหลืออีกห้าที ดอกนี้ได้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท อีกสี่ที ไปต่อไหลต่อหรือเปล่า อีกสามทีสุดท้ายนะทุกคน อีกสามทีสุดท้ายนะ จะไปแล้วนะ ทีสุดท้าย อืม รอบนี้ได้ไป สองพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทกับ ยี่สิบสี่ หมุนฟรีนะ ใครสนใจเว็บสล็อตแตกง่ายแตกดีขนาดนี้อย่าลืม แอด วาย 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 ห้าห้าห้า ย้ำ แอด วาย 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 ห้าห้าห้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไอมัดพารวย ขอตัวไปถอนก่อน สวัสดีครับ